ที่บริเวณหน้าพระอุโบสถวัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการแถลงข่าว งานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราษฎร์ไฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี นางรัตดาวันแสนโยธกะ รองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี นางทัศนีบุญประสิทธิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร และนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมแถลงข่าว นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดในชื่องาน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราษฎร์ไฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา เริ่มด้วยการจัดทำต้นเทียนพรรษาที่รวมพลังบวร ชุมชน บ้าน วัด ราชการ และครูช่างเทียน ร่วมกันจัดทำต้นเทียนพรรษาทั้งประเภทแกะสลัก ติดพิมพ์ และเทียนพรรษาโบราณใช้เวลากว่า สามถึงสี่ เดือน โดยวิถีชุมชนทำเทียนที่งดงาม ให้นักท่องเที่ยวได้มาร่วมบุญอันยิ่งใหญ่ ด้วยการทำเทียนพรรษาร่วมกับชาวอุบลราชธานี ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงเทศกาลแห่เทียนพรรษา ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วย สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมเยือนชุมชนชมวิถีทำเทียน ยี่สิบ กรกฎาคม เข้ารับเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม ถนนสายเทียนสายธรรม นิทรรศการภาพวาดพุทธศิลป์และวัฒนธรรมอินเดีย นิทรรศการอุทยานธรณี สามพัน โบกนิทรรศการประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การแสดงวิถีวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบลราชธานีของกลุ่มอำเภอ การแสดงวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรม ประเทศอินเดีย การจัดแสดงเฮือนอีสาน การจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองโอท็อป ทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม พิธีเคลื่อนเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานมาประดิษฐาน ณ มณฑลพิธีหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี การรวมต้นเทียนพรรษา และประกวดต้นเทียนพรรษาและวิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา หนึ่งถึงสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแสดงแสงเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืน สอง สิงหาคม พิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี สามถึงหก สิงหาคม กิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวเชิญชวนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ได้มาชมต้นเทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่อลังการ ร่วมซาบซึ้งในพุทธศิลปะ ธรรมะ วัฒนธรรม วิถีชีวิตอาหาร และผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และธรรมชาติที่งดงาม ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีทวยราษฎร์ไฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา
ผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทางสปป.ลาวนะครับราชอาณาจักรกัมพูชาหรือว่าทางเวียดนามนะครับหรือแม้กระทั่งทางกงสุลจีนที่ขอนแก่นนะครับก็จะมาเยี่ยมมาชมของเราเราเราเชิญไปทั้งหมด สิบเจ็ด หน่วยงานท่านก็ตอบรับมาเกือบทั้งหมดแล้วครับก็คิดว่า ในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับรวมทั้งผู้ใหญ่ ที่เป็นเพื่อนบ้านของเราก็จะมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็สร้างความประทับความประทับใจนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวอุบลได้เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการต้อนรับแขกผู้มาเยือน ของงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเราด้วยครับ
ผมอ้างอิงจากสถิติที่เก็บไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับที่มีอาคันตุกะแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมเราเหมือนกันนะครับปีนี้ก็เช่นกันนะครับซึ่งปีนี้มีการเตรียมความพร้อมได้มากกว่าปีที่แล้วเราเก็บข้อมูลนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบสามล้านบาทนะครับเป็น ศูนย์จุดสอง จี ดี พี ของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งปีนี้นะครับเรามีเวลามากกว่าและก็มีการจองวางแผนนะฮะนักท่องเที่ยวจะเข้ามามากกว่านะฮะซึ่งปีนี้เราคาดว่าเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีจะพัฒนานะหรือว่าเติบโตขึ้นถึงประมาณสามร้อยล้านบาทนะครับซึ่งปีที่แล้วขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเราเก็บตัวเลขจากคนที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับคือประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับคิดค่าใช้จ่ายคนหนึ่งแปดร้อยบาทนะครับซึ่งปีนี้เชื่อว่าการเตรียมตัวที่พร้อมคนจะมากกว่าและตัวเลขเศรษฐกิจจะมากกว่า ปีที่แล้วครับ